คลิปนี้เป็นงานเก่าที่ทำมานานแล้วนะครับ เอามาลง เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ชม นะครับ เพื่อสนใจจะได้สั่ง นะครับ ก็เป็นขวาน นะครับ จะมีหลายทรงนะครับ ในลักษณะของด้ามสั้นด้ามยาว มีร่องนิ้วไม่มีร่องนิ้ว นะครับ โค้งมาก โค้งน้อย นะครับ อันนี้แบบนี้ก็จะเป็นแบบ แรกๆที่ช่างทำอยู่ นะครับ เป็นโค้งมาก นะครับ แล้วก็จะมีมีดเหน็บ นะครับ มีการฝังหมุดปลอดสนิม มีการยกซุ้มลายข้างฝักบ้างไม่ยกบ้างนะครับ ก็ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งจะชอบ นะครับ เล่มนี้ก็เป็นมีดแล่นะครับ ฝักเป็นไม้ปุ่ม นะครับ ฝังลวดทองแดงที่ด้าม งานก็จะประมาณนี้นะครับ มีง่ามหนังสติ๊ก สองเล่มนี้เป็นมีดแล่กับมีดเหน็บนะครับ มีดแล่ก็เป็น ไม้มะเกลือ นะครับ ติดกับพี นะครับ ส่วนมีดเหน็บ ฝักเป็นไม้จันทร์ นะครับ ด้ามเป็นรากประดู่ ไม้มะเกลือก็จะประมาณนี้นะครับ สีจะดำสนิท ส่วนกระพี้ถ้าเคลือบน้ำมันแล้ว สีก็จะออกเทาๆนะครับ เทาๆเข้มๆ นะครับ เกือบดำเหมือนกัน ส่วนไม้จันทร์นะครับ ไม้จันทร์ก็จะมีหลากหลาย นะครับ ลายที่แตกต่างกันไป จริงๆแล้วสีของไม้จันทร์จะสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำ เป็นลาย อันนั้นคือ ส่วนที่ เป็นไม้พิการนะครับ เป็นแผล เป็นโพรง นะครับ ก็สร้าง แก่นขึ้นมาเสริม ในเนื้อไม้นะครับ เล่มนี้ก็เป็นไม้จันทร์เหมือนกันนะครับ มีดแล่เป็นไม้จันทร์นะครับ ลายค่อนข้างจะสวย นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นไม้พิการนะครับ ไม้ประเภทนี้คือไม้ที่ ลำต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับ ปลอกคอเป็นเสือเขี้ยวดาบ นะครับ มีหลากหลาย เป็นมีดแล่มหาชนนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับ จะต้านสนิม นะครับ ใบยาว หกจุดห้า นิ้ว เคลือบเงาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เล่มมาสักครู่นะครับ มีดแล่นะครับ เคลือบเงาแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับ ใส สีก็จะชัดเจนนะครับ ตรงขาวก็จะขาว ตรงดำก็จะดำ สีค่อนข้างสวย สนใจสั่งทำได้นะครับ เป็นงานสั่งทำทั้งหมด นะครับ ขอย้ำว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่านะครับ เอามาลงใหม่นะครับ